กับอันนี้คนอะไรครับแล้วไม่อ่ะ น่ะ มึงไม่เอาไม้มาอีกโอ้โหสภาพจะได้ไหมเนี่ย
ได้แหละ
พายตากล้องอยากกินเมนูอะไร
<laughs> แต่ก็ ต้องไปหาโหวตก่อนนะดิ
ไม่พูด
EP แรกแล้วกันกะเพราแล้วกัน EP แรกอ่ะ
เออเอาง่ายๆนะกะเพราเป็นกะเพราหมูสับ
เออ
หมูชิ้นไหมหรือว่าสับล้วนสับล้วนดีกว่าเอาแบบสับแน่นๆ แบบสับพอง
ไป
ๆโอเคประมาณนี้แค่ได้อยู่
ครึ่ง
6 คน พริกกับกระเทียมเยอะมากนะครับ
ไป
เฮ้ย เราใส่ดีกว่า ไม่บอกสปอนเซอร์นะครับพริกกระเทียม บอกกระเทียมไม่ต้องปอกด้วย เฮ้ยไม่เอายังไม่พูดไม่พูด ข้าวเปล่า เดี๋ยวไปหาเอา
หาข้างหน้า
ไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันที่ร้านว่าจะผัดกันที่ท่าไหนยังไง
A few moments later.
มากลับมาถึงร้านแล้วนะครับก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับสำหรับกะเพราหมูคูสับนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของเรานะครับผม แล้วก็กระทะ นี่ มาดู นี่ พริกขี้หนูนะครับใบกะเพรา เรียบร้อยเตรียมมาเรียบร้อยก็ พระเอกของเราหมูนะครับ มาแก๊ส on ครับแก๊ส on นี่จัดกระทะใหม่เป็นกระทะเหล็ก นะ กระทะเหล็ก มาไข่ดาวครบแล้ว คราวนี้นะครับต่อไปเราจะเริ่มผัดกะเพรากันแล้วอันดับแรกนะครับวันนี้วัตถุดิบของเราเป็น หมูสับนะแต่ว่าผมจะไม่ผัดไปเลยผมจะรวนก่อน จะรวนหมูก่อน ว่า หมูได้สุกนะ น้ำมันประมาณนี้อ่ะเริ่มรวนหมูกันครับกะเพราหมูพูนซับ คือจริงๆจะบอกว่าถ้าเป็นเตาแก๊สอะ ไฟมันจะแรงกว่านี้แต่ว่า เตาแก๊สก็เข้าได้นะครับ <laughs> เมื่อกี้ไปไม่บอกชื่อสักอันเลย นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน เดี๋ยวรอบนี้เขาจะผัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่เอาเครื่องลาบมาเลย ซื้อเครื่องลาบมาใส่
ขออนุญาต ใส่นี่รอก่อนเลยมันจะได้
จริงปะเนี่ย เนี่ย
มีอีกเยอะ ซอสหอยเนี่ยขาดไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่กฎใหม่ใช่ไหมนี่คือกฎใหม่เหรอ
ซอสหอยเนี่ยขาดไม่ได้เลยบอกเลย นะ น้ำตาลนิดนึง
มาแล้วมาทางผมแล้ว มาแล้ว
รอบนี้มา
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าผมถนัดผัดทีละจานมากกว่านะครับ และผัดเยอะๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่แบบว่า คุมวัตถุดิบได้ ยากนิดนึงแต่ว่าผมจะใส่น้ำมันหอยอีก นี่แหละ พอทั่วๆพอ เพราะมันเมื่อกี้มันดูแห้งไปนะครับเราเลยต้องเติมน้ำมันหอยไปนิดนึง เนี่ย บอกเลยว่ากลมกล่อมเฮี้ยๆ และสูตรของเราครับสุดท้ายก็คือใบกะเพรา นะครับใส่หมดเลยรอบนี้ ใส่ปุ๊บแล้วก็ ผมก็จะ ปิดไฟทันที นะครับแล้วก็คลุก คือใบกะเพราผมคิดว่าวิธีนี้มันจะกรอบ มันจะยังกรอบ และไม่เหี่ยวมากนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับกะเพรา พูนซับของเรานะครับผมยังไงฝาก Captain Cooking ด้วยนะครับก็ เมนูหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะครับผมขอบคุณครับไปเจอกัน EP หน้า